วิธีการดูแลตู้นะครับ ง่ายๆเลยนะจำขั้นตอนไว้นะครับ เติมน้ำ เติมแก้ว เติมผง แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ โดยการเดนน้ำร้อนลงไปทั้ง3หัวนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตู้นิดนึงนะครับ ก่อนไปดูสักนิดนึง สวิตช์ maintenance อยู่ที่ off หรือยัง คันโยกสีเงินไปอยู่ทางขวา นะครับ อันที่2ที่จะดูคือสวิตช์ ไล่ความชื้นอยู่ที่เลข0หรือยังนะครับ อย่างที่3บิดท่อนำส่งผงให้ลงไปในถ้วยหรือยังนะครับ บิดหมดแล้วจบ อย่างที่4แก้วคุณเติมเต็มหรือยังนะครับ